เขามีกับบ้านเรามันก็ต้องมีแหละ แต่เราไม่รู้ว่าใครมี
มีอยู่แต่ว่าหมู่เฮามันบ่คู่แต่จักผู้ใดมีผู้ใด
ใช่ อันนี้เดี๋ยวเรามาสำรวจต้นไม้นะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่พาสำรวจต้นไม้ มานี้มานี้ลูกมานี่มา อันนี้ต้นไม้นะคะที่ อ๋อ ยายให้รถเขามาขุดดินเหรอ ให้เขามานั่นดินนะ
เออ13,000นี่
แค่นี้เองนะ
ฮะ
แค่นี้เอง
เออ
อะไร13,000แค่นี้ ลงไปต่อนิดเดียวเองนั้น
เขาก็จะไม่ทำแล้วมันลงไม่ได้ นี่ก็ วันหนึ่งกับ ครึ่งหนึ่งได้นี่
วันหนึ่งก็ครึ่งมันก็ช่าง แต่มันก็คุ้มหรือเปล่า
จกยากมันจกยากมันบ่แม่นหยังดอกคันมามันขุดใหม่ เขาก็บ่เอาคือกัน
อันนี้ก็แปลว่ามันก็จะลึกลงไปอีกใช่ไหม
ลงไปข้างในนั่น
อันนี้ขุดสระใหม่นะคะ ท่านผู้ชม
ลง
เนี่ยตรงนี้ถ้ายกเป็นทำบ้านได้ยังได้เลยได้ยาเป็นโมเดิร์นเนาะแค่นี้เนาะ
วัด
แต่ว่ามันเป็นมีปลวกไงดินนี้มันมีปลวกนะ
โอ้
มันมีปลวกใต้ดิน
ที่ไหนมันจะไม่มีปลวกแต่คนมันยังอยู่ทุก ทั่วสารทิศนี่ว่าจะมาตัดลักตัวนี้นี่
เออ
แข็งตรงตัวนี้มาให้ เอาลวดน้ำเขา รถของโขงไปฝุ่น เออพอดีอยู่คัน ตรงนี้ก็ขึ้นแบบ
ได้อยู่ปนปนอยู่ อันนี้ขุดสระนะคะ ท่านผู้ชมสอง สระ ลอก
สระเกาลอกสระเกา
ลอกสระเก่า